ครอบแคบใหญ่อะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อายาเคยพาไปตกหมึก
โอ้ย
อายาต้องพากลับครอบแคบ
หมึกก็ไม่อยากกินแล้วตอนนั้น
ไม่อยากกินแล้ว
อยากไปใช่ไหม
อยากไป
อยากกลับบ้านเลยแหละ
กลับเลยดีกว่า
อายาพาไปตกหมึกโอ้ย
ไม่ต้องเอาออกครับตั้งก่อนเดี๋ยวค่อยออกครับเพราะว่าเดี๋ยวเพราะมันเปียกอยู่นะครับ
มันเปียกอยู่มันยังชื้นอยู่
แล้วก็ทีนี้ช่วยกันดอกไม้โปรยครับ
อ๋อดอกไม้
ได้หมดเลยครับคนละนิดคนละหน่อย
คนละนิดคนละหน่อย คนละนิดคนละหน่อย
โปรยลงที่อัฐินะครับพยายามลงที่อัฐิโปรยต่ำๆครับ
ค่ะค่ะค่ะ ลมแรง
เดี๋ยวขอดอกไม้นิดนึง
เอาขอดอกไม้เอาให้ให้ให้
โดนนะ
โดน
พ่อไปสบาย
ครับดีแล้ววันนี้มาแข่งเล่น งานคณะ
ให้พ่อไปสบาย เดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะ
ชื่อคุณพ่ออะไรนะนิโรธ
นิโรธ Sinlek
นิโรธสินเล็ก
สิน
สินเล็ก
ตอนอีนอสิน
นิโรธ อันนี้คนละดอกเลยครับ เอาเหรียญให้ผมด้วยครับ นั่งก็ได้นะครับ
มันนั่งถึงโครงเพลง
นิโรธสินเล็ก
สินเล็ก
เล็ก
สินเล็ก นิโรธสินเล็ก
ตั้งนะโมสามจบครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งสามนี้
กรรมทั้งสามนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
คุณพ่อ
คุณพ่อ
นิโรธสินเล็ก
ขอคุณพ่อ
ขอคุณพ่อ
นิโรธสินเล็ก
ได้อโหสิกรรม
ได้อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
เดี๋ยวว่าตามผมอีกทีนะครับ วันนี้ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
วันนี้ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มาประกอบกิจกุศล
ได้มาประกอบกิจกุศล
อุทิศบุญ
อุทิศบุญ
ให้แก่
ให้แก่คุณพ่อนิโรธสินเล็ก
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และบัดนี้
และบัดนี้
จักได้ประกอบพิธี
จะได้ประกอบพิธี
ลอยอัฐิและอังคาร
ลอยอัฐิและอังคาร
ของคุณพ่อ
ของคุณพ่อนิโรธสินเล็ก
พร้อมกับฝากไว้ในอภิบาล
พร้อมกับฝากไว้ในอภิบาล
ของเจ้าแม่นาที
ของเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
เจ้าแม่แห่งท้องทะเล
เจ้าแม่แห่งท้องทะเล
และเหล่าทวยเทพทั้งหลาย
และเหล่าทวยเทพทั้งหลาย
ขอเจ้าแม่นาที
ขอเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
และแม่ย่านางเรือ
และแม่ย่านางเรือ
เทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดอนุโมทนา
ได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของ
ของคุณพ่อนิโรธ Sinlek
จงเข้าสู่สุคติ
จงเข้าสู่สุคติ
ในสัมปายภพ
ใน
ในสัมปรายภพ
ประสบสุข
ประสบสุข
ในทิพย์วิมาน
ในทิพย์วิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์การเทิน
ทั่วนิจนิรันดร์การเทิน
อธิษฐานเลยครับ อธิษฐานผู้ล่วงลับแล้วก็เสร็จแล้วธูปปักนะครับ ธูปปักลงอัฐิเลยครับ ปักให้พร้อมที่จะได้ลา ช่วยแก้แก้เชือกเอาบันไดข้างนู้นลงเดี๋ยวเราจะเนี่ยเนี่ยครับเชือกเชือกเหลืองเชือกเหลือง อ่าเดี๋ยวได้ผลักบันไดลงไปครับผลักออกไปข้างนอกได้ แก้แก้ออกครับ แล้วก็ผลักลงน้ำไปเลยครับมันมีนั่นอยู่ผลักแรงๆ
โทรศัพท์แหม่มโทรศัพท์ใครเนี่ย
โทรศัพท์แบม
นี่พอยัง
อาจ้าใส่กระเป๋าอาจ้าไว้ก่อนมันแบตหมดแล้ว
รวมเลยใช่ไหม
ยาว
แล้วก็ทีนี้ ยกมือไหว้ลาธูปไอ้ธูปหย่อนน้ำก่อนนะครับคนหนึ่งใครก็ได้ครับ
อ่ะปิ๊กลูก
ลาทูบ
คือลงน้ำก่อน
ลาด้วย
ธูปหย่อนน้ำ หย่อนเลยครับแล้วทีนี้ก็ช่วยจับคนละมุมครับคนที่ไม่ได้จับผ้าก็จับต่อกัน เดินจับคนละมุมยกเอาถุงออกแกะไปที่บนฝั่งครับน้ำน้ำยกทั้งถุงเลยก็ได้
เอาถุงเอาถุงรองถุงโอ๊ยโอ๊ยเสียเสีย
อ่า แล้วก็หย่อนทั้งถุงเลยก็ได้ครับเพราะว่าน้ำจับประคอง